ไม่ใช่ 13 14 15 ในขณะที่ถ้าย้อนไปในสมัยอยุธยายกตัวอย่างเช่นอยุธยาตอนต้นนะครับ ก็จะตรงกับวันที่ 6 7 8
ในแต่ละปีนะครับหมายความว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์แล้วหนึ่งรอบแต่ว่าดวงอาทิตย์มันยังไม่เล็งราศีเมษมันขาดอีกประมาณ20นาที
สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงวันปีใหม่ไทย คนก็จะนึกถึงวันสงกรานต์วันเนาแล้วก็วันเถลิงศก ซึ่งจะตรงกับวันที่ 13 14 15 แต่ถ้าจะดูอย่างละเอียดจริงๆอ่ะคือดูช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์เนี่ยมันตรงกับกลุ่มดาวฤกษ์ราศีเมษอ่ะมันไม่ได้ตรงกับวันที่ 15 นะ ปัจจุบันนี้มันตรงกับวันที่ 16 แล้ว มันเคลื่อนไปแล้ว เรื่องนี้น่าสนใจมาก ผมก็เลยโทรไปสอบถามอาจารย์ตรงใจ แล้วพอได้คุยเนี่ยยิ่งพบประเด็นที่น่าสนใจมากขึ้นไปอีกว่า พอย้อนหลังกลับไปวิเคราะห์ในสมัยอยุธยา ยกตัวอย่างเช่นในสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ย วันสงกรานต์วันเนา แล้วก็วันเถลิงศกเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับ 13 14 15 นะ แต่ว่ามันจะตรงกับวันที่ 6 7 แล้วก็วันที่ 8 เล่าที่มาก่อนนะครับว่า มันมาจากที่ผมโทรไปสัมภาษณ์อาจารย์ตรงใจตอนที่แล้วแหละเรื่องพระพุทธรูปแล้วก็มีจารึกอยู่ที่ฐานพระอยู่ที่วัดอินทารามวรวิหาร คราวนี้อาจารย์ก็เริ่มต้นจากการตรวจศักราชก่อนเพราะเป็นของนิ่งไงในขณะที่ตัวอักษรบางทีเขียนวัด ก็ปรากฏว่าเขียนผิด ต้องเป็นตัวหอหีบไม่ใช่ตัวทอทหาร อาจารย์เขาตรวจสอบเรื่องศักราชมาเยอะเคยทำงานเรื่องพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาที่เป็นฉบับเล่มสีดำนะครับก็เป็นการปรับศักราช ก็พบว่าการกำหนดศักราชหรือว่าปีใหม่ของไทยอ่ะมันก็จะเรียกว่ามี2แบบก็ได้แบบนึงก็คือเป็นแบบชาวบ้านนะที่กำหนดเป็นเดือนอ้ายเดือนยี่ดูแค่เฉพาะโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์กลับมาหนึ่งรอบก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ก็เริ่มฤดูการเพาะปลูกอะไรก็ว่าไปอันนั้นเป็นแบบที่1แต่ว่าแบบที่2เนี่ยจะเกี่ยวกับราชสำนักเพราะว่าจะต้องดูดวงเมืองเพราะฉะนั้นก็ต้องดูฤกษ์คือช่วงที่ดวงอาทิตย์เนี่ยเคลื่อนมาตรงกันกับดาวฤกษ์ซึ่งก็จะมีทั้งหมด12กลุ่มหรือว่า12ราศีคือ เวลาเขานับหนึ่งเนี่ยเขาจะนับที่กลุ่มดาวฤกษ์ในราศีเมษ ซึ่งกลุ่มดาวฤกษ์ในราศีเมษเนี่ยรวมถึงกลุ่มดาวฤกษ์ในราศีอื่นด้วยมันไม่ได้อยู่นิ่งๆแขวนอยู่กับที่นะครับแต่ว่ามันก็เคลื่อนที่ของมัน เหมือนกับดวงอาทิตย์นี่แหละแล้วอยู่คนละเส้นวงแหวนกันด้วยเพราะฉะนั้นมันเคลื่อนที่ความเร็วไม่เท่ากันเหลื่อมกันเล็กน้อย คราวนี้ประเด็นอีกอันนึงที่น่าสนใจคือมันจะเกี่ยวกับวันสงกรานต์วันเนาแล้วก็วันปีใหม่ที่เราเชื่อกันว่ามันจะต้องตรงกับวันที่13 14 15ด้วยในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าวันปีใหม่ที่ผมจะสัมภาษณ์อาจารย์ตรงใจเนี่ยมันไม่ใช่ปีใหม่ที่เป็นแบบชาวบ้านที่ดูเฉพาะโลกกับดวงอาทิตย์พอเคลื่อนหนึ่งรอบแล้วก็เข้าสู่ฤดูกาลใหม่ไม่ใช่แบบนั้นแต่จะเป็นวันปีใหม่ที่หมายถึงปีใหม่สงกรานต์นะครับคือจะต้องดูฤกษ์ คือดูที่จุดดวงอาทิตย์เนี่ยเคลื่อนไปตรงกันกับดาวฤกษ์กลุ่มราศีเมษ
ถ้าระบบดั้งเดิมจริงๆก็คือเดือนอ้ายฮะดั้งเดิมเลยนะฮะแต่ครั้นี้เราโอเคเราอาจจะไม่ต้องพูดถึงขนาดนั้นแล้วเพราะว่าเรามาอยุธยาแล้วใช่ไหมฮะ
ฮะ
อันนี้ถ้าเป็นอยุธยาเนี่ยก็จะเป็นเดือนเมษายนนี่แหละฮะก็คือสงกรานต์เนี่ยแหละครับแต่ว่ามันเลื่อนเรื่อยๆนะฮะ
อ๋อ
หมายความว่าอย่างนี้ฮะแรกเริ่มเนี่ยเรารับคติปีใหม่มาจากอินเดียโดยราชสำนักต้องบอกนี้นะคติราชสำนักนะครับคติพื้นบ้านอาจจะยังเดือนอ้ายอยู่ก็ได้นี่เราก็ไม่รู้ไม่มีหลักฐาน
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าคติราชสำนักเนี่ยเรารับวันสงกรานต์ถัดมาจากวันสงกรานต์เป็นวันเถลิงศกอันนั้นขึ้นปีใหม่ คราวนี้ถ้าเราไปดูจริงๆแล้วเนี่ยวันที่เรียกว่าวันเถลิงศกหรือวันสงกรานต์ด้วยเนี่ยมันจะเลื่อนเรื่อยๆฮะทุกๆประมาณ72ปีจะเลื่อนไป1วัน
อืม อืม
แล้วตอนนี้มันก็คือเลื่อนบวกกันมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งปัจจุบันอยู่วันที่13แต่ว่าถ้าเอาจริงๆปีเนี้ย วันที่14นะฮะ ถึงจะเป็นวันสงกรานต์ วันเถลิงศกจะเป็นวันที่16แล้วปีถัดไปอาจจะย้อนกลับไป13อีกทีหนึ่งคือมันจะมีอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นช่วงที่แบบบางทีก็1วันแล้วก็ย้อนกลับไป1วันสลับไปนิดๆหน่อยๆเป็นช่วงแล้วมันจะมีทิ้งช่วงยาวๆเลยแช่ไปวันนี้สมมติถ้าผมพูดถึงอนาคตนะครับช่วงนี้มันจะ13แล้วก็มา14แล้วก็กลับไป13อีกแต่ครั้นี้มันจะเริ่มมา14ถี่ขึ้นแล้วแล้วสุดท้ายมันก็จะ14ยาวเลยฮะ14
อืม
14 14ยาวเลยไปอีกประมาณเกือบ 50-60 ปีครับ
อืม
แล้วมันก็จะมีเริ่มมาเป็น15
อืม
แล้วก็ย้อนไป14ใหม่แล้วก็เริ่มมาเป็น15อีกแล้วก็ย้อนไป14ก็ไปอย่างเงี้ยอีกสักแป๊บนึงสุดท้ายมันก็จะเป็นวันที่15อีกแล้วก็ไปอีกยาวๆ70ปี 60
อ๋อ ขยับทีละนิดทีละนิด
ใช่ครับเนี่ยย้อนกลับไปนิดหน่อยๆขยับทีละนิดครับ เพราะอะไรเพราะว่าเราใช้เกณฑ์ในการตั้งวันสงกรานต์เนี่ยไม่ใช่เกณฑ์เดียวกับโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์แต่เราใช้เกณฑ์ของดวงดาวที่มันเล็งกัน
ครับ
เราใช้เกณฑ์ที่ดวงอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ราศีเมษก็คือเล็งราศีเมษแล้วคราวนี้มันมีความเหลื่อมกันอยู่ประมาณ20นาทีกับ24วินาทีอะฮะ ในแต่ละปีนะครับหมายความว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์แล้วหนึ่งรอบแต่ว่าดวงอาทิตย์มันยังไม่เล็งราศีเมษมันขาดอีกประมาณ20นาทีกับ24วินาทีผม20นาทีแล้วกันขาดอีกประมาณ 20นาที
อืม อืม
อันนี้พอวุบผ่าน20นาทีเนี่ยอันนั้นแหละฮะมันถึงเริ่มเล็งเข้าเป็นวันสงกรานต์
คำว่าเล็งเนี่ยหมายความว่าอะไรครับ
เข้าสถิตฮะ0องศาคือเป็นศัพท์ทางโหราศาสตร์เขาเขาจะแบบเข้าไปอยู่ในราศีอะฮะเพราะคำว่าสงกรานต์แปลว่าข้ามผ่านคือเขาจะเอาพระอาทิตย์กับดวงดาวเนี่ยทำองศากันแล้วกันมันเป็นเรื่องของทางโหราศาสตร์อะฮะแต่ละราศีเนี่ยเปลี่ยนไปก็เพราะว่าดวงอาทิตย์ก้าวข้ามไปสู่ราศีต่างๆ12ราศีอะฮะอันนี้เป็นอีกระบบนึงนะฮะเป็นระบบการใช้ดวงอาทิตย์กับดวงดาวเล็งตำแหน่งกันครับ
เข้าใจละไม่ได้เกี่ยวกับเรากับดวงอาทิตย์แต่เกี่ยวกับดวงอาทิตย์กับจักรวาลอื่นเลยอ่ะ
ปีถม 20 นาที ครับแต่ว่าเราใช้โลกเป็นจุดอ้างอิงไงฮะเรามองจากโลก
อ่าใช่ใช่ใช่
เรามองว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันโคจรแบบนี้แบบนี้กับดาวนี้เล็งกันครบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ละเดือน12เดือนอย่างเงี้ยครับ แล้วคราวนี้มันก็จะมีเศษ20นาทีสะสมไปเรื่อยๆอะฮะ พอมันได้จังหวะมันก็จะกลายเป็น1วันคือมันใช้เวลาประมาณนะฮะ72ปี คือตอนนี้เราอยู่ในช่วงกำลังเริ่มจะเปลี่ยนถ่ายไปสู่วันที่14เพราะฉะนั้นช่วงนี้บางปีจะมา14บางปีก็จะเป็น13อยู่
อืม เอออันนี้แปลกดีเพิ่งรู้เลยเนี่ย
ครับคือตอนนี้ราชการไทยต้องปรับตัวแล้วฮะยังไม่ปรับตัวกันคือจริงๆอ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนรัชกาลที่5อันนั้นประกาศตามหลักการเลยนะครับปีไหน12ปีไหน13นี่ประกาศชัดเจนเลยฮะแต่ของเราเนี่ยมาประกาศเอาง่ายเหมือนกับใช้ปฏิทินสุริยคติแล้วก็ฟิกวันเลยซึ่งมันผิดตามหลักแล้วมันผิด
อืม อืมอืม
ซึ่งจริงๆถ้าเป็นงานวัฒนธรรมเนี่ยไม่ควรจะผิด
อันนี้เขาเรียกดาราคติหรืออะไรคติฮะ
ดาราคติครับ
อืม
Sidereal Year ฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเป็น Sidereal Year ไม่ค่อยมีใคร พูดข้อมูลนี้กันนะผมก็เพิ่งมาค้นคว้าอยู่เหมือนกันนะเพราะจริงๆก็สงสัยมานานแล้วทำไมมันเลื่อนมาตลอดตั้งแต่เริ่มทำเรื่องปรับแก้ศักราชนะครับก็พบว่าอ้าวจริงๆแล้วเวลาเขาตั้งวันกันเนี่ยวันที่เป็นวันเถลิงศกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเดือนเมษาตลอดมันมาตั้งแต่เดือนนู่นเลยฮะเดือนมีนาคมนู่นเลยครับแล้วมันก็เลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึงปัจจุบันแล้วอนาคตก็จะเลื่อนต่อไปฮะแล้วถ้าถามว่าสมมติตั้งวันนี้เป็นวันที่1เนี่ยมันจะเลื่อนวนกลับมาอีกทีอีกกี่ปีก็มีผู้คำนวณไว้ครับประมาณ 26,000 ปีฮะมันจะวนกลับมาที่นี่อีกทีนึง <laughs> อีกนานเลยฮะไม่รู้แบบโลกไปถึงไหนแล้วตอนนั้นครับเพราะฉะนั้นท้องฟ้าวันนี้คือท้องฟ้าเมื่อ
อืม
20,000 กว่าปีที่แล้วมันเป็นแบบนี้ฮะ
ให้ภาพเพิ่มเติมครับว่าในจักรวาลเนี่ยมันกว้างใหญ่มากไม่ได้มีดาวฤกษ์เป็นดวงอาทิตย์ดวงเดียวแต่ว่ามีดาวฤกษ์อื่นๆอีกมาก แล้วก็ โลกเนี่ยเคลื่อนรอบดวงอาทิตย์ประมาณ1รอบ365วันกับอีก6ชั่วโมง 365.2425 แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มีดาวฤกษ์อื่นๆที่เคลื่อนที่ไปพร้อมกันมันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะ ดาวฤกษ์ดวงอื่นๆน่ะ เวลาที่โลกเคลื่อนไปรอบดวงอาทิตย์เราก็จะไปเห็นดาวฤกษ์กลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3กลุ่มที่4จนกระทั่งเห็นทั้งหมด12กลุ่มที่จริงเห็นมากกว่านั้นแต่ว่าเราเอาอย่างง่ายเห็นทั้งหมด12กลุ่มแล้วก็ตั้งชื่อทั้ง12กลุ่มให้เป็น12ราศี แล้วก็ดูว่า ในแต่ละช่วงที่ โลกเนี่ยเคลื่อนรอบดวงอาทิตย์ผ่านดาวฤกษ์ทั้ง12กลุ่มเนี่ยมันมีผลต่อบ้านเมือง เขาก็เรียกว่ามันมีผลต่อดวงของเมืองเพราะฉะนั้นถ้าจะดูวันปีใหม่จริงๆเนี่ยมันก็ต้องให้มันสัมพันธ์กับ บ้านเมืองด้วยหรือว่าดวงของบ้านเมืองด้วยก็กำหนดเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์มันตรงกันกับกลุ่มดาวฤกษ์ราศีเมษ คราวนี้กลุ่มดาวฤกษ์ในราศีเมษเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเส้นรอบวงเดียวกันกับดวงอาทิตย์ พอโลกเคลื่อนมารอบดวงอาทิตย์แล้ว1รอบต้องรออีกประมาณ20นาที24วินาทีมันจึงจะตรงกัน อันนี้มันก็เลยทำให้เวลาเนี่ยมันเหลื่อมไปทุกๆปี ปีนี้มันจะกลายเป็นว่าเป็นวันที่14 15 16ไม่ใช่13 14 15ในขณะที่ถ้าย้อนไปในสมัยอยุธยายกตัวอย่างเช่นอยุธยาตอนต้นนะครับก็จะตรงกับวันที่6 7 8คือ20นาที24วินาทีพอเรานับไป72ปีมันก็จะเท่ากับว่าเหลื่อม1วัน นับไป720ปีก็เท่ากับว่าเหลื่อม10วันอันนี้เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆ อย่างไรก็ดีนะครับ เสียดายว่าเราไม่มีแผนที่ของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ตัวผมเองยังไม่เห็นตำแหน่งของดาวฤกษ์ทั้ง 12 ราศี ว่าอยู่ตรงไหนของทางช้างเผือก เห็นแต่ภาพว่ามีกาแล็กซี่ทางช้างเผือก และดวงที่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงแขนนะครับ แต่ว่ายังไม่เห็นอีก 12 กลุ่มดาวฤกษ์ ถ้าใครมีแผนที่หรือว่าสามารถพลอตแผนที่ได้นะครับ จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งเลย